สวัสดีครับ101 PHOTO FARM นะครับพบกันอีกครั้งวันนี้นะครับก็ มียอดผู้ติดตามนะครับ100 กว่าแล้วนะครับยอดวิวก็ 4-5 พันก็วันนี้ก็อยากจะมาขอบคุณ นะครับยอดวิวนะครับยอดไลค์ต่างๆนะครับก็เป็นกำลังใจกันต่อไปนะครับก็คนที่เข้ามาใหม่นะครับก็รบกวนถ้าไม่เหนือบากกว่าแรงก็ รบกวนนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับหรือว่ากดติดตามให้ด้วยนะครับก็จะเป็นกำลังใจให้101 PHOTO FARM นะครับทำคลิปดีๆต่อไปนะครับก็ พยายามนะครับจะทำคลิปที่ ใช้งานจริงนะครับในสวนเนี่ยนะครับว่า ทำแล้วทดลองแล้วใช้งานได้นะครับหรือว่าใช้งานได้ดีอะไรเงี้ยนะครับก็จะนำมาทำคลิปนะครับไม่ใช่ว่าไปดูคลิปใน YouTube แล้วก็เอามาทำผสมนั่นผสมนี่แล้วก็มาทำอะไรเงี้ย นะครับก็จริงๆแล้วมันก็เหมือนการหลอก ให้คนเข้ามาดูอะไรเงี้ย นะครับหลอกคนต่อๆไปแล้วผมก็ไม่ค่อยชอบแบบนั้นเหมือนกันนะครับคือทำแล้วเห็นผลอะไรเงี้ยทำแล้วดีนะครับ หรือว่าสิ่งที่ทำอยู่ทุกวันทุกวันนี้นะครับก็เอามานำเสนอนะครับไม่ใช่ว่าไปดูคลิปใน YouTube แล้วก็เอามาทำอะไรเงี้ยนะครับเมื่อวานเนี่ยไปนั่งดูนะครับมีคลิปหนึ่งเอาเปลือกไข่ใส่ผงชูรสนะครับใส่เกลือแล้วมาใส่ต้นไม้อะไรเงี้ยผมว่ามันก็ มันดูแล้วไม่สมเหตุสมผลอะไรเงี้ยนะใส่ผงชูรสทำไมต้นไม้อะไรเงี้ยมันผงชูรสก็คือโมโนโซเดียมนะครับจริงๆต้นไม้มันจะมีประโยชน์อะไรที่เอาเงินไปซื้อปุ๋ยมาใส่ซะดีกว่านะผมว่าซื้อปุ๋ยคอกซื้อปุ๋ยเคมีก็ได้มาใส่อะไรเงี้ยมันจะน่าจะงามกว่าอะไรเงี้ยนะครับ ส่วนวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับเรื่องของการเก็บฝรั่งในช่วงหน้าแล้ง นะครับหลังจากห่อมาแล้วนะครับแล้วก็ผ่านแล้งมาระดับหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าที่นี่ก็ฝนแทบจะไม่ตกเลยนะครับอาศัยน้ำบาดาลลดอย่างเดียว ก็เป็นปีที่2ที่เริ่มทดลอง ทำผลในช่วงหน้าแล้งนะครับแต่ว่าก็จะมีข้อควรระวังอย่างหนึ่งนะครับในช่วงหน้าแล้งเนี่ยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าข้อควรระวังอะไรบ้างนะครับ ข้อควรระวังอันแรกนะครับก็คือเรื่องของน้ำนะครับน้ำต้องเพียงพอที่จะลดต้นฝรั่งนะครับถ้าน้ำไม่พอแล้วเนี่ย ลูกก็จะเหี่ยวๆนะครับลูกก็จะไม่เต็มเนื้อเนื้อก็จะไม่แน่นนะครับรสชาติก็จะเพี้ยน นะครับรสชาติก็จะติดฝาดอะไรเงี้ยหรือว่าเท่าที่ลองดูคือรสชาติจะจืดไปเลยไม่มีรสชาติอะไรเลยอะไรเงี้ยนะครับอันนี้คือน้ำไม่พอนะครับน้ำไม่พอความชื้นไม่พอด้วยอะไรเงี้ยนะครับนี่ข้อควรระวังอันหนึ่งอันแรกนะครับ ส่วนข้อควรระวังที่2คือนะครับในหน้าแล้งนะครับแดดจะแรงแดดจะจัดมากนะครับช่วงกลางวันเวลากลางวันนี่จะยาวนานนะครับและช่วงบ่ายเนี่ยแดดจะจัดมากนะก็จะเจอปัญหาคือฝรั่งนะครับสุกแดด นะครับหรือเรียกว่าฝรั่งแก่แดดก็ได้อะไรเงี้ยนะครับเรียกว่าฝรั่งแก่แดดก็คือฝรั่งมันจะสุกก่อนที่จะ ลูกจะแก่ นะครับ แล้วรสชาติเนี่ยก็จะเพี้ยนไปเลยแล้วเหมือนคล้ายๆกับรสชาติที่ขาดน้ำมันคือรสชาติก็จะฝาดนะครับฝาดมันทานไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวบางทีก็จืดสนิทอะไรเงี้ยนะครับเคว้งทิ้งอย่างเดียวเลยซื้อไปเนี่ยนะครับที่สวนเนี่ยก็พยายามจะควบคุมคุณภาพนะโดยผมก็จะสุ่มมานะครับเดินไปดูแล้วก็สุ่มเก็บ มาลองชิมดูตลอด นะครับเพราะว่าเคยเจอเคสหนึ่ง นะครับเคสเนี้ยจำเลยนะครับเพราะว่าเคสเนี้ย เก็บฝรั่งไปแล้วไปขายให้เขานะครับเสร็จแล้วเนี่ยผมไม่ได้ชิมรสชาติไม่ได้ดูด้วยนะครับก็คือ รสชาติก็จะฝาดเพี้ยนไม่อร่อยอะไรเงี้ยนะครับแล้วเขาก็จะไม่ซื้ออีกเลย นะครับอันนี้ก็เป็นข้อสำคัญเหมือนกันพยายามนะครับ พยายามเอาไปให้เขาชิม นะครับ เอาไปให้ฟรีๆอะไรเงี้ยนะครับเขาก็ชิมแต่ว่าเขาก็ไม่เคยซื้ออีกเลยนะครับมันก็เสียลูกค้าไปเลยนะครับแบบนั้นก็เคย ไม่ได้นะครับชื่อเสียงเนี่ยต้องรักษาเอาไว้นะครับถ้าเสียไปแล้วเนี่ยยากที่จะกู้กลับคืนมานะครับนั่นก็พยายามจะควบคุมคุณภาพตลอดอะไรเงี้ยนะว่าให้อร่อยอยู่เสมอนะครับถ้าไม่อร่อยอะไรก็เก็บไว้กินเองอะไรเงี้ยแล้วทิ้งไปนะครับ ไม่ควรจะเอาไปขายอะไรเงี้ยนะเพราะว่าที่ขายอยู่ทุกวันนี้คือมันอยู่ในตัวอำเภอนะครับเสร็จแล้วลูกค้าก็เป็นลูกค้าประจำไม่ใช่ลูกค้าแบบขาจรอะไรเงี้ยนะครับ ลูกค้าประจำเนี่ยพอชิมแล้วไม่อร่อยหรือทำเสียแล้วครั้งเดียวแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่ซื้อของเราอีกเลยนะครับแม้ว่าเราจะไปให้เขาชิมฟรีอะไรเงี้ยเขาก็ชิมนะครับแต่เขาก็ไม่ซื้ออีก นี่เป็นบทเรียนครั้งสำคัญครั้งหนึ่งของผมเหมือนกันนะครับนี่ก็อยากจะเอามาแชร์ให้กันทราบ นะครับ ส่วนการดูฝรั่งสุกแดดนะครับจริงๆแล้วก็ดูยาก นะครับดูยากมากด้วยนะครับก็ต้องอาศัยประสบการณ์อะไรเงี้ยนะก็ดูแล้วก็อาศัยประสบการณ์ในการชิมด้วยอะไรเงี้ยนะก็เท่าที่ลองเทสทดสอบมานะก็มันจะมีสุกนะครับถ้าสุกเนี่ยก็คือ ถ้าแก่จัดนะครับนี่เรียกว่าสุกเลยเรียกว่าแก่จัดนะครับผิวก็จะขาวใสนะครับเนียนอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้าสุกแดดก็คล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันแต่ว่าถ้าสุกแดดเนี่ยจะออกเหลืองๆนะครับเดี๋ยวผมจะลองพยายามหามาให้ไม่ดูมาเทียบกันนะว่าฝรั่งที่แก่จัดพร้อมรับประทานกับฝรั่งที่สุกแดดในที่ทานไม่ได้อะไรเงี้ยเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะทำไปหาลูกมาให้ดูนะครับเดี๋ยวตามไปดูกันครับ เนี่ยนะครับวันนี้ก็จะมีตัวอย่างเก็บมาให้ดูนะครับประมาณ 4-5 ตัวอย่าง นะครับมีทั้งแบบว่าสุกจริงๆนะครับ ลูกกำลังพอดีหรือว่า ลูกที่ตัวที่เป็นสุกแดดนะครับหรือว่าตัวลูกที่เป็นน้ำไม่พอนะครับก็ตัวอย่างแรก นะครับอันนี้เป็นฝรั่งที่แก่จัดจริงๆนะครับแก่จัดจริงๆดูยังไงก็คือตัวเนื้อ นะครับตัวเนื้อเนี่ยผิวเนี่ยก็จะขาวนะครับเนียนในตัวนี้นะครับแล้วก็ลองดีดดูนะครับลองดีดดู นะครับเนื้อแบบนี้ก็ใช้ได้อยู่ นะครับเคาะเคาะลองเคาะดูใช้ได้อยู่ เห็นไหมได้ยินไหมครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็แก่กำลังดีนะครับคนที่ชอบแบบว่ากรอบๆอะไรเงี้ยนะครับเนื้อก็จะไม่ขาวเนียนมากเท่าไหร่แต่ว่าก็เริ่มขาวแล้วนะครับก็จะไม่เขียวแต่ว่าเนี่ยครับ เนื้อแน่นเห็นไหมครับ ได้ยินไหมครับเนื้อแน่นตัวนี้ก็กรอบๆนะครับอันนี้จะนิ่มๆสำหรับคนที่ชอบแบบว่าเกือบๆจะสุกแล้วนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่ก็ เนื้อแน่นนะครับเวลากัดไปได้กระดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บได้แหละนะครับกำลังดี นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เป็นยังไงมาดูดิ เห็นไหมครับเสียงต่างไหมครับตัวนี้นะครับจะเรียกว่าสุกแดด นะครับสุกแดดนี่คือเนื้อก็จะขาวเนียนเหมือนสุกนี่แหละนะครับแต่ว่า เอาลงมาแล้วนะครับมาดูเนี่ยเนื้ออันดับแรกคือเนื้อจะนิ่มครับ เนื้อจะนิ่ม นะครับเนื้อจะนิ่มๆนี่แหละนะครับกดไปเนี้ยนิ่มๆเหมือนฟองน้ำเลยนะครับแล้วก็ดีดดูนะครับ เนื้อจะไม่แน่นนะครับเนื้อจะไม่แน่นตัวนี้ก็ใช้ไม่ได้นะครับตัวนี้ทิ้งอย่างเดียวเลยนะครับขายไม่ได้เพราะว่า เวลาเอาไปเนี่ยรสชาติก็จะเพี้ยนฝาดอะไรเงี้ยนะครับหรือจืดๆไม่มีรสชาติอะไรเลยนะครับอันนี้ก็เรียกว่าสุกแดดนะครับถ้ามีบางตัวอย่างก็จะชัดกว่านี้คือเนื้อก็จะขาวไปเลยครับขาวจั๊วะเลยอันนี้คือสุกแดดเพราะว่าโดนแดดแผดเผานะครับไหม้ จนเขาสุกไปเลยอะไรเงี้ยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็คล้ายๆกับตัวที่สุกแดดครับแต่ว่า เนี่ยลองดีดดู เนื้อจะเป็นแบบไม่นิ่มเหมือนดีดมะนาวครับเนื้อจะเป็นนิ่มๆอะไรเงี้ยนะครับตัวนี้เรียกว่าการขาดน้ำนะครับน้ำไม่พอนะครับน้ำไม่พอในการลดต้นฝรั่งนะครับก็เนื้อก็จะไม่กรอบไม่ฟูนะครับเนื้อจะไม่แน่นนะครับเพราะว่าไม่มีน้ำเข้าไปในช่วยในการ ทำให้เจริญเติบโตอะไรเงี้ยนะครับทีนี้ก็ขายไม่ได้เหมือนกันนะครับในแบบนี้รสชาติก็จะเพี้ยนเหมือนกันคล้ายๆคล้ายๆอาการสุกแดดเลยแหละ นะครับคล้ายๆกันเลยนะครับก็ก่อนขายก็ต้องเช็คก่อนนะครับให้ลูกค้าดูว่า ลูกเนี่ยพร้อมทานหรือยังนะครับหรือว่าสุกแดดไหมนะครับหรือว่าอาการขาดน้ำไหมอะไรเงี้ยหน้าแล้งเนี่ยจะเป็นปัญหาพอสมควรนะครับเพราะว่าหน้าแล้งเนี่ยนะครับ ก็ขนาดของลูกเนี่ยจะไม่สำคัญ นะครับ เพราะว่า มันเรื่องของสภาพอากาศเรื่องของน้ำนั่นแหละนะครับว่าถ้าเป็นหน้าฝนในลูกจะใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับเราก็ดูได้ว่าเนี่ยลูกเนี่ยพร้อมแล้วอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าหน้าแล้งเนี่ยขนาดไม่สำคัญนะครับบางทีลูกเล็กอย่างเงี้ยนะครับก็พร้อมทานแล้วอะไรเงี้ยนะครับหน้าแล้งเนี่ยต้องดูเป็นพิเศษเยอะเลยแหละนะครับ ฝรั่งในช่วงหน้าแล้งก็จะประมาณนี้นะครับเราต้องดูแลเป็นพิเศษเพราะว่า ช่วงหน้าแล้งนั้นก็ไม่ใช่ฤดูกาลที่จะออกฝรั่งนะครับก็เราก็ฝืนฤดูเข้าประมาณนั่นแหละนะครับก็ต้องดูแลรักษาเป็นพิเศษเหมือนกันก็ต้องดูคุณภาพก่อนที่จะส่งถึงมือลูกค้านะครับไม่งั้นแล้ว พอเสียชื่อเสียงไปแล้วเนี่ยยากที่จะกลับคืนมานะครับจากประสบการณ์โดยตรงเลยนะครับก็คือข้อควรระวังในการทำฝรั่งหน้าแล้งนะครับน้ำก็ต้องพอนะครับสองคือระวังเรื่องของนะครับฝรั่งสุกแดด ก็ควรจะดูให้ดีนะครับถ้านำไปขายแล้วเนี่ยก็จะเสียชื่อเสียงประมาณนี้นะครับก็ต้องรักษาให้ดีนะครับชื่อเสียงเราเนี่ยก็จะสร้างขึ้นมาได้นะครับ ว่าทำรสชาติให้อร่อยนะครับให้ถูกปากแล้วก็ได้ความสดใหม่อะไรเงี้ยก็อย่าให้เสียนะครับ ผมเคยอบรมครั้งหนึ่งนะครับท่านเป็นด็อกเตอร์ในเรื่องของการทำข้าวโพดนะครับท่านบอกว่านะครับนี่ชอบมากเลยท่านบอกว่า ถ้าเราไม่รู้นะครับเราไม่ควรจะไปสอนเขานะครับไม่รู้ก็ต้องบอกไม่รู้ไปเลยนะครับไม่งั้นแล้วเขาจะจำสิ่งนี้ผิดๆตลอดไปนะครับเป็นบาปอะไรเงี้ยโอ้โหโดนใจมากเลยเพราะว่าผมพยายามคิดคำนี้เหมือนกันว่าถ้ารู้ไม่จริงนะครับก็ไม่ควรจะไปสอนเขาอะไรเงี้ยเขาก็จะจำแบบนั้นไปจนตายนะครับหรือว่าจำเสร็จแล้วเขาก็ไปพูดต่อไปต่อกันนี่ผิดๆในนี้ก็มันก็บาปนะครับเหมือนผมว่าไอ้เรื่องของอย่างเช่นตอนกิ่งนะครับเอากะปิไปทาอะไรเงี้ยผมว่ามันก็ไม่น่าใช่กะปิก็เข้าไปถามนักวิชาการหลายคนแล้วเขามันกะปิมันก็ไม่ได้มีส่วนทำให้มันออกรากหรอกนะครับเอาน้ำยาเร่งรากไปทาดีกว่าหรือไม่ต้องทาก็ได้จริงๆแล้วตอนกิ่งนี้ก็คือ ถ้าเป็นหน้าฝนนี่ความชื้นเหมาะสมอะไรเงี้ยนะครับก็แค่หุ้มตุ้มตอนแล้วก็แค่นั้นก็ออกรากแล้วนะครับไม่ต้องไปทากะปิเค็มเนี่ยซ้ำไปอะไรเงี้ยนั่นก็อาจจะเป็นความเชื่อผิดๆนะครับแล้วก็บอกต่อกันมานะครับบางทีบางวิวเนี่ยไปดูยอดไลค์เป็นหมื่นเป็นแสนอะไรเงี้ยบางทีก็ ว่ามันก็ไม่น่าใช่อะไรเงี้ยนะครับก็เชื่อกันผิดๆไปอะไรเงี้ยนะครับไม่ดีเหมือนกันเนาะก็ไม่เป็นไรวันนี้ก็ มีมาฝากทบานเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับจะพยายามทำคลิปดีๆต่อไปนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ